<laughs> สวัสดีค่ะ นั่นเอ็ดเล่นๆเนาะค่ะเนาะสนุกสนุกกันมา อ่ะ มาค่ะ คุยกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดอกไม้หลังเหือนเอาตุ๊กตาอันร่วงแล้วค่ะ สีชมพูอัน น้ำลานหิมนี่กออัน กอกันน่ะเป็นอันดอกน่ะร่วงหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่ะเวทนี่มันอยากมืดเนาะค่ะเนาะ อ่ะแบบนี้ก็ได้ ผู้เหลือเป็นอันแพ้อากาศค่ะ แพ้เกสรดอกไม้ปลิวว่อนเลยค่ะนี่สีขาวๆเต็มเลยค่ะ มันเป็นดอกหญ้าเนาะค่ะเนาะดอกหญ้าที่มันเป็น เป็นพุ่มๆนะคะเป็นแล้วมันสิเป็นขาวๆ เวลาลมมามันสิปลิวแล้วค่ะ คำพูดเลยแพ้อากาศก็โอ้ยคันจมูกเนาะค่ะเนาะช่วงนี้เพิ่นก็ตัด สนามหญ้าเนาะค่ะเนาะทางรัฐบาลแถวนี้เพิ่นก็ตัดนะคะ มีรถตัดสนามหญ้า แพ้อัน แพ้อันหญ้าแพ้แต่ก็โอ้ยจามอะค่ะจมูกน้ำไหล คำจมูกคันคันจมูกคันตาเนาะค่ะเนาะ คัน นี่ค่ะน้ำโขคือคนเป็นไข้หวัดเนี่ยแต่มันบ่แม่นไข้หวัดค่ะคือเป็นโรคภูมิแพ้ ดอกไม้มันหลายมันเริ่มเยอะแล้วค่ะเพราะมันเป็นหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ ก็แดดออกแล้วค่ะแดดเดี๋ยวพี่แดดมาเดี๋ยวพี่แดดไปค่ะ <laughs> เพื่อนๆก็ขอบคุณหลายๆที่มาทักเอ่ยนะคะเด้อ ขอบคุณเยอะๆ มาค่ะเอ้ยนะอัน มากินกาแฟน้ำเอ้ยค่ะน้ำเอ้ยตุ๊กตา คนชอบกาแฟเนาะค่ะเนาะคนชอบกาแฟก็กินกาแฟเด้อค่ะ แดดออกก็สดชื่นค่ะมีความสุข แดดบดก็เป็นอากาศมืดๆเนาะค่ะเนาะ อากาศมืดๆก็ ท้องฟ้าหม่นๆว่างั้นเถอะปะ แต่เพิ่นว่าน่ะมีฝนอยู่นะคะแต่ว่าจักน่ะมาตอนเห็นเพิ่นบอกว่ามาตอนนั้น บ่ายๆอันนี้มันก็บ่ายโมงแล้วเนาะค่ะอันนี้มันเขาเลยซั่นเบิ่งเอ้ยเบิ่งดู อันนี้มันบ่ายอัน บ่ายหนึ่งบ่าย บ่ายสองโมงครึ่งสองโมงสี่สิบห้าอ่ะสองโมงสามสิบห้าค่ะตอนนี้ สองโมงสามสิบห้าถ้าเป็น นับไปทางอันเมืองไทยก็ห่างกันห้าชั่วโมงเนาะค่ะเนาะสองโมงสามสิบห้า สามโมงสามสิบห้าสี่โมงสามสิบห้าห้าโมงสามสิบห้า หกโมงสามสิบห้า ทุ่มสามสิบห้าเนาะค่ะบ้านน่ะมันก็เป็นทุ่ม ทุ่มมัน สามสิบห้ากว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นตอนแลงแล้วค่ะก็กินข้าวกินแต่ก็ละคนก็เลิกงานแล้วเนาะค่ะ อ๋ออันเพื่อนทักมาว่า มัตตีค่ะมัตตี เฮลี แม่มัตตีเฮลีเฮเฮลี โอ้โอ้บ่แม่นเพิ่นชื่อมัตตี้เพิ่นบอกว่าเพิ่น say hello แบบว่า hello มัตตี้ how are you <laughs> อ่ะคุยกันไปเนาะค่ะเนาะตามมันทักมาก็ทักกันตอบเนาะค่ะเนาะ มันเป็นไลฟ์สดก็บ่ตีดอกค่ะ คุยก็ สำหรับเอยตุ๊กตาบ่ไปคุยซี้ซั้วก็บ่ได้เด้อค่ะ เพราะเมื่อวันส่งเมื่อวานเอยก็บ่ได้ลงไลฟ์เด้อค่ะแต่ว่าเอยก็ติดธุระอย่างอื่น แต่เอยบ่ได้เอ็ดหึงค่ะเพราะเอยเอ็ดมาประมาณสักเท่าไหร่สูงสุดก็ยี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะเอยลงมา เอยเพิ่งมาทำ เพิ่งมาเริ่มเอ็ดเนี่ยค่ะเพิ่นก็หายนะคะส่งอันมือมือหาย Coffee Mati แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะเด้อที่อันมาทักเอยค่ะ คุยกันม่วนๆเนาะค่ะเนาะบ่คุยกันก็นั่งจึ้งกันเบิ่งเด้อค่ะเอยก็ได้เว้าความจริง <laughs> แม่นบ่ <laughs> เขาบ่มีเรื่องคุยก็จ้าน่ะคุยแต่ก็นั่งจึ้งค่ะ <laughs> ก็มีแต่พามากินกาแฟไอ้ตุ๊กตาเพราะว่าคนชอบดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะ <laughs> ดื่มกาแฟนี่มาตั้งแต่เป็นสาวส่ำน้อยค่ะ <laughs> จนมาเป็นวัยคุณโส ก็ยังดื่มเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ดื่มกาแฟแล้วก็นั่งเบิ่งอัน โม้ให้ฟังกับธรรมชาติรอบข้างรอบอันสภาพแวดล้อมแต่ว่ามันก็ขับขนแพ้อัน เอ้ยน่ะไซเตอฟังถ้าขนแพ้ แพ้ดอกไม้เนี่ยค่ะ เอ้ยก็ว่าอยากเอาการอยู่นะคะเฉพาะเนี่ยเบิ่งน้ำสวนหลังบ้านเอ้ยเนี่ยค่ะ อันนี้ปลิวว่อนเลยค่ะนี่ปลิวว่อนหมดเลยนี่ เกสรดอกไม้ขึ้นเต็มเลยค่ะ อัน ลมมันพัดเนาะค่ะเนาะบัดนี้อากาศถ้ามันเป็นจักหน่อยถ้ามันเป็นอากาศร้อนอบอ้าวก็ ถ้าคนแพ้ก็ยิ่งแพ้ล่ะค่ะจามนี่ คัดจมูกเนาะค่ะเนาะคันคอคัดจมูกคันตาค่ะ คือเป็นไข้หวัด ตอนเอ้ยเอ้ยก็เป็นนะคะกินยาเอ้ยหัน ไปหาหมอบ้าน เดี๋ยวนี้พันก็มีอันเทคนิคมันไปเร็วเนาะค่ะพันก็มีการ สุ่มว่าอันคำบุเหลือแพ้เตอพันสิฮือยาชนิดเลยแม่นบ่ค่ะถ้าน่ะซื้อตามร้านขายยาก็ได้คือกันค่ะพันก็มีขาย แต่ทางพนักงานขายเพิ่นสิถามเราว่าอัน ตัวรู้จักการใช้ยาอยู่ว่าก็ดีนะคะเพราะว่าเพิ่นก็ควบคุมเนาะค่ะเนาะอันนี้ควบคุมการนั้น เพื่อความปลอดภัยของประชาชนว่างั้นเถอะปะ เพิ่นก็มีการอธิบายเลยค่ะเพิ่นก็ถาม ส่วนมากร้าน มันเป็นร้านขายเครื่อง ทุกอย่างเลยค่ะขายของอันพวกของใช้ในบ้านของแต่แต่ว่าพนักงานที่มันขายมันก็ต้อง อธิบายให้เราฟังเนาะค่ะเนาะแต่เพิ่นก็ต้องมีเบอร์ด้วยค่ะบ่แม่นไปอธิบายซี้ซั้วก็บ่ได้ เพิ่นก็ถามว่าเธออย่างเราไปซื้อยา พาลงพารายาแก้ปวดอันตัวนี้มันมีขายแต่มันมันบ่ได้ขายอย่างบ้านเราเด้อค่ะเด้อมันบ่ได้เป็นแบบนั้น ถ้าอย่างบ้านเราไปซื้อเอายาที่มันขายนำร้านที่มันเป็นร้านแล้ว มันเป็นร้านขายยาเนี่ยทางบ้านเรามันเยอะเนาะค่ะเนาะทาง แถวบ้านเรานี่มัน มีเกือบทุกอันตำบลเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันมันก็อีกแบบแต่ทางนี้มันบ่มีทางนี้ถ้าไปเอายาที่ว่าอันนั้นมัน ต้องไปเฮิมคุณหมอสั่งจ่ายเบอร์จ่ายยาค่ะแต่ถ้าไปซื้อตามร้านทั่วไปมันก็มีขายยาแก้ปวดอย่างยาพาราใช่ค่ะ มันก็มีคือเฮาขายอันคือเฮาซื้อว่างั้นเถอะปะแต่พนักงานมันก็สิถามเราว่าเธอรู้จักวิธีการใช้การกินนี่เป็นแบบเด้อใช่ค่ะมันก็อธิบายให้ฟังค่ะ มันก็มีหลายชนิดแหละค่ะแต่ที่ว่ามันขายได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอยู่ทางนี้เพิ่นเคร่ง เพิ่น ยานี่มันบ่ได้ขายซี้ซั้วเด้อค่ะซื้อ ซื้อได้แต่ว่าบ่ได้ทุกอย่างบ่ได้คือบ้านเรามันบ่ได้เสรีแบบนั้นค่ะ บ้านเรานี่มันสุดยอดเนาะค่ะเนาะคนเมืองไทยนี่มันอยู่สบายเด้อค่ะอันนี้เอ้ยตุ๊กตาเว้าความจริง คนเมืองไทยนี่มันเป็นอิสระเสรีเนาะค่ะอาหารไม่อาหารการกินนี่มียี่สิบสี่ชั่วโมงแม่นบ่ค่ะ อาหารนี่ ตื่นขึ้นมามีอยู่อย่างนั้นเนาะค่ะเนาะมีแต่ว่าเราอยากกินเตอแล้วเราไปถูกแหล่งมันบ่แม่นบ่ค่ะ มันมีขายอยู่ตลอดค่ะถ้าตอนเช้าก็ตั้งแต่ตีสี่เนาะค่ะเนาะตีสามตีสี่เพิ่นขายอันทำอาหารขาย ซื้อลงไปแม่นบ่ค่ะ ลางคนมันก็ไปสั่งอันที่เห็นเอยบ้านเอยบ้านเอยมันเป็นตัวอำเภอเนาะค่ะเนาะอำเภอน้อยๆ ของจังหวัดนครพนม ตีสามครึ่งนี่คนที่ ไปแล้วค่ะขี่อัน รถซาเล้งเนี่ยค่ะ รถซาเล้งนี่ไปแล้วแล้วซาเล้งแด่สามล้อแด่เนาะค่ะลางคนก็ไปขายของแม่นบ่ค่ะไปอัน ขายของแด่ไปซื้อของแด่แต่เช้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน่ะไปทำบุญว่างั้นเถอะไปวัด บ้านเรามันเป็นเมืองพุทธเนาะค่ะเนาะ อ้าววันนี้มันเป็นภาษา เอ้ยว่าเป็นภาษาเวียดนามเนอะเพิ่นว่า อาฮาราอาฮา อาฮาโรฟี อาฮาโรฟี ฮัลโหลอาฮาโรฟี sorry คำว่าถ้าเอ้ยเว้าบ่ถูกก็บ่เว้ากันเด้อเนาะ ชื่อเพิ่นน่ะค่ะมันเป็นภาษาเวียดนามเออเวียดนามไว้ว่านี่อะก็ดีค่ะเพิ่นอุตส่าห์มาทักก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ คนมันเดี๋ยวนี้มันไปทั่วโลกกันน่ะเว้าเรื่องไป ซื้ออันซื้ออันไปตลาดเนาะค่ะเนาะถ้าว่าบ้านเราไปตลาด ไปตลาดนี่ก็ม่วนเด้อค่ะ บ้านเอ้ยตุ๊กตานี่เอ้ยอยู่บ้านนอกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอ้ยสิ ออกไปอัน จากตัวอำเภอประมาณสามกิโลครึ่งค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์น้อยเด้อค่ะที่ว่าเอ้ยว่าถ้าย่างก็เป็นประมาณสักชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ประมาณสี่สิบห้านาทีฮอดชั่วโมงนะคะถ้าย่างก็ได้ อยู่นำอำเภอแต่ว่ามันเป็นออกไปอันคือบ้านนอกทั่วๆไปนะคะมันสิเป็น ออกไปอันเป็นบ้านนั้นบ้านนี้ไปสินะคะ บ้านเอ้ยมันอยู่ บ้านมาติดกับถนนเนาะค่ะเนาะถนนทางอัน ถนนดินแดงนี่นะคะเพื่อนๆรู้จักอยู่บ่ถนนดินแดง ที่อื่นเขาลาดเขาลาดทางซีเมนต์หมดค่ะเอ้ยน่ะใส่ให้ฟังหม้องอื่นเขาก็ลาดซีเมนต์หมด แต่ว่าอันมองนาของเอ้ยตุ๊กตาทางเฮือนเอ้ยตุ๊กตาอยู่นี่ บ่ได้ลาดค่ะประมาณสักเกือบ สองกิโลเอ้ยว่าหั่นจากจากแต่ทางเมนใหญ่มาฮอดทางเฮือนเอ้ยนี่ มันก็ผ่านหลายอันหลายหลายเจ้าเนาะค่ะเนาะ อันทางทางอื่นทางอื่นนั้นลาดซีเมนต์หมดแต่ทางมาทางมองเอยนี่ บ่ได้ลาดเพราะเตอค่ะเพราะว่าอันเพื่อนบ้านบ่ยอมบ่ยอมเซ็นค่ะบ่ยอมบ่ยอมฮื้อที่ดิน เรื่องของเรื่อง เป็นปัญหากันเยอะอยู่เด้อค่ะก็ อันนี้ก็มันก็เป็นปีที่สองแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่มาเอ็ดแล้วล่ะค่ะทางรัฐบาลก็ทาง กรมมัน อะคิดซะก่อนไหมค่ะกรมแต่ละค่ะ เซอร์เวย์เนี่ยมันกรมโยธาเนาะค่ะแต่ถ้าไปทางแถวบ้านนอกถ้าเพิ่นว่าซั่นเนาะเพิ่นว่าอัน อ้ายคิดบ่ออกค่ะ อยู่นำอยู่นำอันริมฝีคิดบ่ออก <laughs> เป็นเอาหมดเลยค่ะเอ้ยก็ได้ อันนี้ก็ความจริงเด้อค่ะเด้อ <laughs> อะก็บ่ว่ากันแล้วเทื่อมันยังคิดออกเนาะค่ะ เพิ่นเพื่อนบ้านเพิ่นบ่ยอมอันบ่ยอมเอาที่หน้าทางเฮอนะคะ เอ้ยก็บ่ติเพิ่นดอกค่ะเพราะว่าที่เพิ่นมันเยอะ เพิ่นต่อจากอันก่อนหน้าทางเอ้ยมาเนาะค่ะสองเจ้าสองเจ้านั้นเป็นที่เยอะเด้อค่ะที่กว้างที่นาทางเพิ่นติดไหล่ทางหมดสิค่ะถ้าเพิ่นเอาขึ้นเอาลงออกมา สักอันเม็ดหนึ่งนี่ก็มันก็กินทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่เอ้ยเข้าใจค่ะ วันนี้ก็เลยพันบ่เฮอก็เลยทางอัน ทางเทศบาล เทศบาลก็บ่สามารถเฮ็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเจ้าของ เจ้าของที่ดินพันบ่ยินยอมซิค่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องกันได้ได้อัน ได้ฟ้องร้องกันเนี่ยค่ะแต่ก็บ่ชนะค่ะ ก็เจ้าของที่ดินพันชนะ มันก็เลยมีปัญหา อันทางลาดมาแล้วมันสิมาสุดอยู่นำมัน หัวอันสะพานนะคะมันเป็นมันเป็นอัน แอ่ง หนองน้ำบ่ซินี่ปะ คิดก็คิดฮอดบ่มันเป็นหนองน้ำสมัยก่อนก็หนองน้ำใหญ่เนาะค่ะบัดนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปก็คนถมท่งถมที่มันก็เป็นที่แคบขึ้นแต่ว่ามันเป็นหนองน้ำของรัฐบาลเพิ่นก็มาดูแลของเทศบาลเนี่ยค่ะของเทศบาลนั้นอำเภอตัวตำบลเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาดูแลมาเตออยู่เสียงบัดนี้เพิ่นมีโครงการ เอ็ดถนนอันถนนลาด ลาดปูนซีเมนต์เนี่ยค่ะถนนอันบ่แม่นลาดยางนะคะถนนลาดถนนซีเมนต์เนี่ยค่ะ ออกไปตามแถวบ้านนอกนำมัน ซอยตามเตือสินะคะเพิ่นก็เอ็ดมาแล้วมันก็บ่มีปัญหาแต่ละคนมันก็เฮอหมดนะคะอันนี้ก็ใช้ให้ฟังเนาะค่ะเนาะมันเกิดขึ้นได้ คนก็เฮอหมดทุกคน แต่ว่ามันอยู่อันเลยสะพานมา ลงมาแล้วมันเป็นที่ดินสองเจ้าแล้วมันเป็นที่ดิน หน้าดินเพราะมันยาวไปหมดเลยสิค่ะยาวติดหน้าทาง ก็ที่ดินเยอะเลยค่ะ บ่ได้ค่ะบ่ยอมเฮอบ่ยอมเฮอก็ บัดนี้อีกฝ่ายหนึ่งที่ว่าอยู่ตรงกันข้ามมันปี สิบปีก่อนแล้วพันมาเอ็ดอันเอาทางอันนี้นะคะอัน เสาไฟฟ้าที่ใหญ่ๆของทางเทศบาลนะคะพระไปเอ็ดพันก็ขยายไปอีกฝั่งหนึงเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มาหลายปีต่อมาเพิ่นเริ่มมาทางฝั่ง ทางฝั่งเฮือนเอ้ยตุ๊กตานี้ทางฝั่งเงินดินที่เอ้ยตุ๊กตาอยู่ เอ้ยตุ๊กตาย้ายแล้วค่ะย้ายลักหัวออกหมด <laughs> เพราะอยากให้มันฮอดเนาะค่ะแล้วมันจังสะดวกความคิดของเอยเด้อค่ะนะก็บ่มีเพิ่นว่าเพิ่นน่ะบ่ได้เด้อค่ะคนก็คิดว่าบ่มีปัญหาเตอนะคะเพื่อนบ้านก็บ่ได้มีเพื่อเว้าเตอกันบัดมื้อมันจริงๆแล้วเจ้าของที่บ่เฮอค่ะ <laughs> เจ้าของที่บ่เฮอทางที่บ้านหมายเอ็ดถนนเพิ่นก็ทำบ่ได้ค่ะ เพิ่นก็ได้เว้น ได้เว้นออกไปหายฝนนี้ โอ้ยอันพันอันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ อีกคนพันมาทักเว้าเตอหนอเว้าเตอหนอหากระเพิง พันเขียนแบบนี้เด้อค่ะเอ้ยก็อ่านก็บ่เป็นเตอค่ะไม่เป็นไรค่ะฟังภาษาญ้อรู้อยู่บ่เอ้ยตุ๊กตาเว้าภาษาญ้อเด้อจ้ะเด้อถ้าฟังรู้ก็เข้ามาทักกันค่ะ อ่านชื่อผิดก็ ขอโทษหลายๆ สิริวงศ์บ่สิริวงศ์อ่า น้องฝนคนสวยขอบคุณค่ะ อีสานสาอีสานสายเลาะ Channel สวัสดีครับเอ้ยตุ๊กตา สวัสดีน้องชายน้องสาว สบายดีบ่จ้า เป็นสิเลยไปเก็บอันหมากมังคุดอยู่จันทบุรีนะ โอ้ย เอ้ยตุ๊กตาชอบทำคลิปได้แจ๋วเลยจ้า มักขนาดเอ้ยหาชอบไปเบิ่ง สดชื่นบรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะเออมีแต่ความโชคดีได้อจ้ะเด้อ <laughs> น้องฝนบอกว่า น้องฝนนี่ลูกสาวเด้อค่ะ <laughs> เพิ่นก็น่ารักเด้อค่ะ ฟังอยู่เด้อเว้าเลยเด้อคุณแม่ ได้ความรู้ โอ้ยเว้าเรื่องถนนดินแดงให้ฟัง อ่า อีสานสายเลาะก็บอกว่าขอบคุณครับบ่าวบาสเนาะค่ะเนาะกับน้องอันน้องสาวคนสวย เอ้ยตุ๊กตาก็ขอบคุณที่มาฟังด้วยจ้ะเด้อก็เลยเว้าเรื่องถนนดินแดงอันเธอฟังค่ะ ก็เลยมีปัญหาก็เลยบ่ได้ทำกันมันก็เลยเป็นถนนดินแดงนะคะเอ้ยทำคลิปเอ้ยก็ลงคลิปไปหลายคลิปอยู่เนาะค่ะเนาะมันเป็นถนนดินแดง บางคนก็ว่า เอ้ยตุ๊กตาบ่แม่นดอก อันบ่เคยเห็นมันบ่มีถนนดินแดงเนาะมันมีนะคะหน้าบ้านเอ้ยตุ๊กตาเนี่ยค่ะ เป็นถนนดินแดงโดยตรงเลยค่ะ อันเบิ่งแล้วกำลังเทื่อกะคักอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าถนนสายอื่นมันเป็นถนนลาดซีเมนต์หมดเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามาหน้าบ้านเอ้ยมันสิยาวประมาณสักสองกิโลเอ้ยว่า เฉพาะตรงอันเอ้ยเอาจากจุดหน้าบ้านเอ้ยเนี่ยไป มันก็ยาวอยู่เด้อค่ะ เวลารถอันหน้าแล้งมันถนนมันอันมันมีฝุ่นเนาะค่ะเนาะมันมีฝุ่น ฝุ่นมันปลิวนี่โอ้ย <laughs> ฝุ่นนี่หัวแดงหมดแล้วค่ะ ถ้าไปย่างไปติเบอร์ไม้ข้างทางนี่ก็แดงไปหมดค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆโอ้ยคุณนะสิริสิริวงศ์บอกค่ะ บอกว่าค่อยอยู่ศรีสงครามเป็นเตอจังบ่ฮู้จักภาษาญอ <laughs> มาค่ะมานั่งคุยกับเอ้ยตุ๊กตาเนี่ยจักหน้อย <laughs> ถ้าว่ามีเวลาก็ได้ค่ะ ศรีสงครามก็บ่ไกลบ้านเอ้ยเด้อค่ะ มันก็เกื้อกันอยู่ <laughs> ศรีสงครามนี่ก็งานพิธีกินปลาเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิมีทุกปีแม่นบ่คะจ้า ลูกสาวบอกว่าอำเภอนาว่าจ้า แม่นแล้วจ้าคนงามศรีสงครามนี่ก็งานกินปลาเอ้ยตุ๊กตาก็ไปเด้อค่ะ คนกับบ้านบ้านใกล้เลียนเคียงเนาะค่ะอ่า แบตเตอรี่เออตุ๊กตาว่าคุณต้องชาร์จแบตเดี๋ยวแบตคุณจะหมด มีหมดนะคะบัดนี้เอ้า งานกินปลาเออตุ๊กตาไปเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะ ม่วนม่วนกินปลาอันพิธีอันกินปลาสีสงครามเนาะค่ะเนาะมันเป็นคำขวัญเอ้ยก็ลืมแล้วล่ะ ม่วนสีสงครามมันบ้านเมืองเพิ่นงามเนาะค่ะเนาะติดลำน้ำ แม่น้ำสีสงครามอะนะคะอุดมสมบูรณ์สุดยอดเลยปลากันหลายเนาะค่ะเนาะ ปลากันหลายคนเว้าก็ม่วนค่ะ ผู้สาวก็งามเอ้ยบ้านอัน อำเภอศรีสงครามนี่ค่ะแต่ก่อนอำเภอนาว่านี่ก็ขึ้นกับอำเภอศรีสงคราม พันก็เลยแยกมาเป็นอำเภอตั้งหากเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ อันนี้ก็บ่ไกลกันเนาะค่ะเนาะคนบ้านเดียวกันแม่นบ่ค่ะ สบายดีบ่จ้าคุณสิริวงศ์สบายดีแม่นบ่ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ถ้าอันนั้นให้ พี่ตุ๊กตาก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ น่ารักค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ อ่ะเอ้ยกันนะบ่ได้เว้าเยอะดอกค่ะเพราะว่า ขอโทษหลายๆอันเอ้ยก็เพิ่นออกไปข้างนอกไปกับลูกสาวเด้อค่ะ ไปสั่งซื้อขนมปังเพิ่นเฮออันบ่แม่นเฮอเอยดอกค่ะเฮอญาติเพิ่นสั่งมาแล้วไปสั่งมาเพิ่นมื้ออื่นก็น่ะไปเอาค่ะมื้ออื่นน่ะไปเอาเพิ่นอยู่ สั่งไว้สิบแถวค่ะ ขนมปังที่ว่ากินแล้วมันอร่อยเนี่ยค่ะ ก็เลยอัน ไปสั่งพันเลยมื้อนี้มันหมดค่ะเพราะว่ามันหมดแล้วหมดโควตาพันเอ้ยก็เลยว่ามื้อจังมาเอาเฮอ ก็น่ะไปเอาเฮออันพันอยู่ดอกค่ะ ก็เลยมาฮอดก็เลย หม้อกาแฟเพิ่นต้มทิ้งไว้แล้วเนาะค่ะเอ้ยก็เลยมานั่งกินกาแฟเพราะเอ้ยชอบกินกาแฟ ก็ไปย่างกับน้องฝนนี่ลูกสาวมาสองคนนะคะหลานสาวยังบ่มาจากโรงเรียนสงสัยนะฮอดเจ้าน้อยก็ฮอดดอก พอดีก็มาเป็นอันมืดๆแดดแดดออกแดดสินะคะก็เลยพากันนั่นย่างไปออกกำลังกายนำตัวเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันว่างั้นเถอะ ออกกำลังกายก็สดชื่นค่ะ ไปตามเอ็ดตามที่เฮาอันชอบทำเนาะค่ะเนาะคุณสิริวงศ์ก็สบายดีบ่จ้าสบายดีเป็นเสือทางบ้านเฮาหั่น โอ้ลูกสาวบอกว่า รักเด้อคุณแม่ไปรับลูกที่โรงเรียนก่อนเด้อเจอกันแบบว่าเอาบ๊ายบายคนงามขอบใจหลายๆที่มาทักด้วยจ้าอ่ะขอบใจหลายๆมันไปรับลูกกันแล้วคุณสิริวงศ์ก็อัน เป็นสิเหลอค่ะอันอากาศเป็นสิเหลอเนาะบ้านเฮาหลังสงกรานต์ก็ ยินสงกรานต์ก็เต้น่ะม่วนเนาะค่ะเนาะ สงกรานต์บ้านเฮานี่ก็ม่วนขนาดเนาะค่ะ เอ้ยตุ๊กตาเพิ่นกลับมาก่อนสงกรานต์ค่ะไปอยู่อันบ้านสามเดือน ไปอยู่บ้านสามเดือนเลย ไปปีก่อนนั้นอยู่เลยสงกรานต์ไปอัน อยู่อัน มันฮ้อนหลายค่ะอีโตนแฟน มันฮ้อนหลายแฟนเอ้ยหันนั่งเหงื่อนี่ไหลเลยค่ะปีก่อนๆปีก่อนไปมาพันบ้านเฮามันเป็นฮ้อนจัดเนาะค่ะเนาะมัน ในรอบห้าสิบปีบ่ถ้าเอ้ยจำบ่ได้มันฮ้อนจัดสินะคะ ก็เลยขึ้นอีโตนแฟนก็เลยพากันมาก่อนก่อนสงกรานต์ มาฮอดพี่ก็มาวันที่ยี่สิบห้ามีนาเอ้ยมากลับมาค่ะ คำว่านานาอยู่เกินไปก็อยู่ได้แต่ว่ามัน มันฮ้อนเนาะค่ะเนาะมันฮ้อนมันเฮาเอ้ยมันชินอยู่เนาะค่ะความร้อนแต่ว่าอันแฟนที่ไปนำพันพี่อีตูนพันมันฮ้อนหลายแล้วมัน ทั้งเตอเนาะค่ะเนาะอัน ไปมาก็ยากเนาะค่ะถ้ามันฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตกนี่ก็ยากเลยค่ะสำหรับอันคนที่บ่ชินเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เลยมาก่อน เอ้ยก็ไปอยู่สามเดือนศรีสงครามเอ้ยก็ไปเด้อค่ะปีนี้แต่ว่าเอ้ยบ่ได้ไปกินปงกินปลาแต่เอ้ยไปอันธุระเอ้ย เลยไปหมดละค่ะเข้าทางตัวอำเภอเข้าไปฮอดหมู่บ้านปฏิรูปเนาะค่ะเลยไปฮอดอันเมืองนคร ธาตุพนมเมืองนครมุกดาหาร อันพุ่นน่ะค่ะขึ้นเลยไปพุ่นล่ะค่ะอันบ้านธาตุบ้านธาตุพนมเนาะค่ะเนาะ อันแต่ว่านครพนมก็นครพนมนี่ก็ไปย่างสองรอบค่ะตามริมฝั่งแม่น้ำก็สวยงามเหมือนเดิมค่ะงามสดชื่น ศรีสงครามก็งามคือเก่าค่ะงามเพราะมันเป็นเมืองเจริญเนาะค่ะเนาะอำเภอศรีสงครามนี่เป็นเมืองที่ว่า เศรษฐกิจดีเอ่ยว่าหั่นคนก็พลุ่นพล่านเนาะค่ะเนาะ เอ่อแต่ว่าบ่ได้เข้าแต่ตลาดใหม่เอ้ยบ่ได้ไปตลาดเก่าเพิ่นเพิ่นย้ายตลาดใหม่ไปข้างหลังแม่นบ่คะเอ้ยตุ๊กตาก็เลยบ่ได้เข้าผ่านอยู่แต่ว่าบ่ได้บ่ได้เข้าเพราะเวลามันสั้นก็เลยเลยผ่าน ขอบคุณหลายๆที่มาอันเข้าทักทายเอ้ยค่ะขอบคุณเยอะๆอ่ะเอ้ยว่าน่ะลงเด้อค่ะบัดนี้เพราะว่า แบตมันน่ะหมดเนาะค่ะเนาะว่าตรงๆก็บ่ได้ชาร์จไว้เพราะว่ามาอันนั้นเพื่อนๆก็ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาทักเอย ลางคนมันก็ โชว์ขึ้นเนาะค่ะแล้วลางคนก็บ่โชว์ขึ้นก็บ่ว่ากันว่างั้นเถอะ ก็คือมีแต่ความสุขค่ะเข้ามาทักทายกันคุยกันเนาะค่ะเนาะ บ่มีเรื่องเว้าก็นั่งจิ้ง ยิ้มมากันเบิ่งแล้วก็มีความสุขค่ะตามสไตล์แม่นบ่ค่ะ ก็บ่ว่ากัน โชคดีกันทุกคนค่ะแล้วก็พ้อกัน คลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ พ้อกันอันไลฟ์หน้าว่างั้นเถอะปะ คือมีแต่ความสุขเลยจ้ะเด้อโชคดีนะคะไปแล้วเด้อค่ะบัดนี้บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ่าวบาสกับอันคนงามค่ะ อันน้องน้อยเนาะสาวน้อยกับบ่าวบาสเนาะค่ะเนาะขอบคุณกับ คุณสิริสุริวงศ์บอกค่ะแล้วก็น้องฝนนี่คนสวยสวัสดีค่ะทุกคนเลยค่ะทุกคนที่มาทักเอ่ย ถ้าบ่ได้เอ่ยชื่อก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะขอบคุณเยอะๆพบกันไลฟ์ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ